เรื่องเรื่องความปลอดภัยเรื่องเรื่องโควิดนี่สำคัญมาก มั่นใจค่ะ มั่นใจมาก พอมี Airdog เข้ามาอีก เราก็ยิ่งมั่นใจ มั่นใจมากขึ้นไปอีก
วันนี้เรามาอยู่กับเอ่อคุณเล็กนะคะ คุณจันเพ็ญเจียมสมัยนะคะ เจ้าของร้าน Bodegas Wine นะคะ
สวัสดีค่ะ แรงบันดาลใจในการที่มาเปิดร้านนี้นะคะ ก็คือด้วยความชอบที่เราเป็นคนชอบเอ่ออาหารสเปน เพราะว่าเราเดินทางไปสเปนบ่อยเนาะทำการค้าที่นู่น แล้วก็ชอบไวน์สเปน สามีก็ชอบไวน์สเปนด้วย แล้วเราหาทานยากอ่ะเออหาทานที่แบบเอยถูกถูกถูกใจดีกว่า ต้องถามว่าหาหาที่ถูกใจยากอ่ะก็เลยเป็นที่มาว่าเอ้ยเราก็มาเปิดร้านของเราเองเลยดีกว่า คือตอนแรกคือนำเข้ามาดื่มเอง แล้วการนำเข้ามาดื่มเองมันก็เหมือนขั้นตอนเดียวกับการที่นำเข้ามาขายเลยงั้นก็อย่ากระนั้นกระนั้นกระนี้เลย เราก็เอามาจำหน่ายซะเลยค่ะ ก็เป็นที่มาของการเปิดร้านที่เป็นสไตล์ Spanish Fusion ค่ะ วัตถุดิบของที่นี่ก็ยังเป็นวัตถุดิบที่นำเข้าจากประเทศสเปนซะส่วนใหญ่นะคะ ทั้ง jamón ที่เป็นแฮมค่ะ แล้วก็หมูอิเบริโกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีน้ำมันมะกอก คือก็นำเข้าจากสเปนทั้งหมดเลย น้ำแร่นะคะไวน์ทุกอย่างก็เป็นไวน์ไวน์สเปนร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะอืมสองเมนูเด็ดๆที่จะต้องแบบลองเลยนะ อันแรกเลยต้องเป็น pork Wellington เลิศมากอ่าเป็นเป็นหมูอิเบริโกนะคะ เป็นหมูสเปน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออ่าปาย่าค่ะข้าวผัดสเปนเป็น Spanish แท้ๆเลยนะคะ ต้องต้องโดนอันนี้ต้องโดน ลูกค้าเรามีหลากหลายกลุ่มนะคะ เพราะว่าเราจำหน่ายไวน์ด้วย ก็จะมีตั้งแต่กลุ่มที่เป็นกลุ่มเพื่อนฝูงกันนะคะมาปาร์ตี้ กลุ่มที่เป็นครอบครัวก็มีมากับคุณพ่อคุณแม่พาพาคุณพ่อคุณแม่มาพาลูกมานะคะ หรือว่าจะเป็นกลุ่มคนทำงานทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ มาประชุมกันก็มีเหมือนกันค่ะ ก็มีหลากหลายกลุ่มค่ะปรับเยอะมากค่ะ <laughs> จะอยู่รอดปรับเยอะมาก เพราะว่าเอ่อเราตั้งแต่เอ่อเริ่มมีโควิดมาเนี่ย มีการสั่งปิดหลายๆครั้งมา เราก็ไม่ได้ปิดนะคะ เราก็เอ่อทำตามนโยบายของภาครัฐ ให้ Delivery เราก็เปิด Delivery นะคะ ให้นั่งทานได้เราก็เปิดนั่งทาน แต่ว่าไม่ได้มีการปิดร้านออกไปหรือว่าเอ่อ lay out พนักงานหรืออะไร ก็คือเปิดทำการตลอดค่ะเรา concern มากๆเลยเรื่องความปลอดภัยทั้งของพนักงานทั้งตัวเราด้วย เพราะว่าไอ้ก็มาทำงานที่ร้านตลอดเนาะ แล้วก็พนักงานที่อยู่เนี่ยก็คืออยู่กับเราตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องเรื่องความปลอดภัยเรื่องเรื่องโควิดนี่สำคัญมากก็คือมาตรการทุกอย่างตั้งแต่เข้ามาก็จะมีซุ้มที่เป็นซุ้มฆ่าเชื้อก่อนนะคะแล้วก็มีสเปรย์แอลกอฮอล์ทุกอย่างครบการทำความสะอาดทุกอย่างตามมาตรฐานเลยแล้วก็โต๊ะทุกอย่างมี distancing นะคะแล้วก็มีระบบฟอกอากาศแล้วก็นี่เลยสำคัญก็คือใช้ Airdog ค่ะ
อืมค่ะ
คือจริงๆเราไม่ได้เป็นคนเลือกเองแต่ว่าคุณสามีเป็นคนเลือกเพราะว่าเขาเป็นคนค่อนข้าง อินกับเทคโนโลยีแล้วก็เสาะหาเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้โดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงที่มี พี เอ็ม สองจุดห้า เขาก็จะหาอุปกรณ์ที่มาฟอกอากาศนะคะที่บ้านทั้งที่บ้านที่ร้านที่ทำงานทุกที่เลยแล้วก็พอเริ่มมีโควิด สิบเก้า เนี่ยเขาก็ หา อะไรที่มันตอบโจทย์ก็คือเหมือนฆ่าเชื้อด้วยกรองด้วยทำความสะอาดทุกอย่าง คือมันจะมีแบบแยกๆกันเนาะมีแบบฆ่าเชื้อบ้าง <laughs> มีกรองบ้างอะไรบ้างแต่ว่ามันจะไม่มีอะไรที่เป็นแบบ compact คือหนึ่งชิ้นแล้วสามารถทำได้ทุกฟังก์ชันซึ่งตอนหลังก็คือมาเจอ Airdog เนี่ยค่ะที่บอกว่าเออมันตอบโจทย์นะทำตั้งแต่ตั้งแต่ฆ่าเชื้อฟอกแล้วก็กำจัดกลิ่นทุกอย่างได้หมดเลย ค่ะ ด้วยตัวเขาเขามีตัวเอ่อตัวนี้เนาะ เอ คิว ไอ ที่บอกเราอยู่ว่าเออเขา เอ่อสามารถ ทำความสะอาด อากาศให้เราได้ดีมากน้อยแค่ไหนเราก็ดูจากตัวนี้เป็นหลักค่ะว่าเออเขาอากาศเราบริสุทธิ์ขึ้นไหม ค่ะคือปกติเนี่ยใช้อยู่แล้วแต่เป็นเครื่องฟอกอากาศ แบบทั่วๆไปที่เราใช้กันนะคะก็พอเราเปลี่ยนมาใช้ระบบนี้เรารู้สึกว่าเออเราก็มั่นใจขึ้นแหละอืม มั่นใจค่ะมั่นใจมากด้วยความที่เราเราก็รอดพ้นมาได้ตั้งแต่ต้นเนาะเราก็ไม่ไม่เคยมีพนักงานหรือว่าไม่เคยมีลูกค้าหรือใครในร้านที่มาใช้บริการแล้วเอ่อมีปัญหาเป็นติดโควิดอะไรกลับไปเพราะฉะนั้นเนี่ย เรา concern มากๆอยู่แล้วในเรื่องของเรื่องของความสะอาดเรื่องของการป้องกันต่างๆทีนี้พอมี Airdog เข้ามาอีกเราก็ยิ่งมั่นใจมั่นใจมากขึ้นไปอีกมีตัวนี้อยู่ก็อุ่นใจเนาะเข้ามาฆ่าเชื้อให้ ก่อนที่เราจะติดถึงแม้ว่าจะได้รับวัคซีนแล้วก็ตามก็ยังกลัวนะ จริงๆอยากจะบอกข้อดีของเขาอะข้อดีคือว่านอกจากที่เขาจะฆ่าเชื้อแล้วก็ทำทุกฟังก์ชันในตัวเขาเองแล้วเนี่ยเขายัง มี maintenance cost ที่ต่ำมากๆคือแทบจะไม่มีเลยด้วยความที่เขาไม่ต้องเปลี่ยนฟิลเตอร์ไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนทุกๆกี่เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือสามารถถอดออกมาล้างแล้วก็เอาไปใช้ใหม่ ที่จะเสียก็คือค่าไฟเนาะที่จะต้องเสียซึ่งก็น้อยมากอยู่แล้วแล้วก็เสียงไม่ได้ยินเลย นั่งอยู่ตรงนี้ไม่ได้ยินเสียงแล้วเสียงก็เบาเงียบมากนะคะแอร์ก็ลมก็แบบ fresh air ออกมา เพราะฉะนั้นก็ คืออยากจะให้ผู้ประกอบการ concern ในเรื่องของมาตรการต่างๆอะค่ะ การที่ ผู้ติดเชื้อลดลงเรื่อยๆ มันก็ดีต่อเศรษฐกิจอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าผู้ติดเชื้อลดลดลงเราก็รู้อยู่แล้ว มาตรการมาตรการต่างๆก็จะถูกผ่อนคลายลง นั้นร้านอาหารก็จะกลับมาเปิดได้ ธุรกิจมันก็ทำต่อได้ ถ้าทุกคนเนี่ยช่วยช่วยกันเนาะ เหมือนกับ ใส่ใจ เออทำให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็น่าจะทำให้ ไปในทิศทางที่ดีอะ ค่ะ ก็ ยังไงขอฝาก Bodegas Wine ไว้ด้วยนะคะ แล้วเราก็อยู่ริมถนนราชพฤกษ์นะคะ อยู่ฝั่ง ขาเข้า ถ้ามาจากทางรัตนาธิเบศร์ก็ก่อนถึงวงเวียนพระรามห้าค่ะ อยู่ซ้ายมือนะคะ มีที่จอดรถค่ะ แล้วก็ร้านเปิดตั้งแต่ ช่วงนี้นะคะ ช่วงโควิดเราเปิด สิบเอ็ดโมงถึงประมาณบ่ายสอง แล้วก็ตอนเย็นก็จะเปิดตั้งแต่ ห้าโมงเย็นถึง สามทุ่มค่ะ ก็ตามมาตรการรัฐเลยก็จะเปลี่ยนไปตามมาตรการนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาให้เปิดนั่งดื่มไวน์ได้ก็จะเปิดตั้งแต่ ห้าโมงเย็นถึง ห้าทุ่มค่ะ ถ้ามีดนตรีได้วันศุกร์เสาร์อาทิตย์เราจะมีดนตรีสดด้วยค่ะ สามารถเข้าไปที่ Bodegas Wine นะคะ มีทั้ง ไลน์ แอด มีทั้ง Facebook ไอ จี ค่ะ เข้าไปดูข้อมูลได้เลยค่ะ เราก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆนะคะ มีรายการอาหารที่ออกมาใหม่ๆนะคะ แนะนำ ตลอดเลยค่ะ